สวัสดีครับ ผมตุ้ยครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่งานบวงสรวงละครเรื่องล่าสุดนะครับ กับสะใภ้เจ้าสัวนะครับ ที่ ทีวีซีนี่เองนะฮะผู้คนเยอะแยะมากมายครับ แต่ตอนนี้ทว่าแล้วเมียผมไปไหนฮะ หาเมียอยู่นะฮะ แต่ไม่ใช่น้องจ้านะครับ แต่เป็นเมียคนใหม่ล่าสุดของผมครับ พี่เบนซ์พี่เบนซ์ครับพี่เบนซ์ไม่รู้อยู่ไหนนะฮะเมียจ๋าเมียว้าว
ว้ายตายแล้วสวัสดีค่ะ
เจอแล้วครับสวัสดีครับ
นี่นี่คุณพี่ตุ้ยใจเย็นๆนิดนึงนะคะ
ทำไมครับ
อย่าดีดามากนี่เดี๋ยวถึงหูพ่อคุณน่ะแย่เลยนะ
นั่น อ้าวพี่เรื่องนี้พี่เป็นสะใภ้พี่ต้องคอยป่วนนะฮะไม่ใช่ว่าจะมานั่งกลัวเจ้าทรงเจ้าสัวอย่างนี้
ไม่กลัวในเรื่องไม่กลัวเลย แต่ว่าวันนี้เปิดเปิดกล้องไงบวงสรวงไงคนเยอะ
นะฮะ เอาแบบเบสิกก่อน
เกรงใจ นะเอาแบบธรรมดาละกัน
นะฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในครับว่าเป็นยังไงครับ
งานนี้ป๋าปิ่นนะทีวีซีนจับมา match สุดๆ แบบเข้าล็อกขาฮากันเลยล่ะค่ะสำหรับละคร comedy เรื่องล่าสุดสะใภ้เจ้าสัว ที่ได้เซียนรุ่นเก่าอาต้อยเศรษฐา เรื่องนี้ขอออเดอร์กับป๋าปิ่นมาเองเลยว่าขอรวยกันแบบโอเวอร์ แถมขอเลือกเมียหลวงด้วยตัวเองเป็นพี่จิ๊กนวรัตน์และลูกชายเรียงตับถึงสี่หนุ่ม ทั้งพี่ใหญ่อาร์ตพลังธรรม กิฟวัฒนากิกดนัยและน้องเล็ก พระเอกตัวฮา Tui Kiatkamol ที่ขอแตกแถวพี่น้องมาเป็นตำรวจมือปราบ ส่วนสะใภ้จอมป่วนบ้านนาน้องเบนซ์พรชิตา ก็มารับศึกกับเจ้าสัวจอมเฮียวและแก๊งสะใภ้ไฮโซ กระแตสุภักษรหนิงปณิตาและกองทัพนักแสดงอีกคับคั่งค่ะ
ทีแรกตกใจมากจะขอไม่เล่นแล้วอ่ะกลัวเล่นไม่ทันเจี๊ยบมันตุ้ยเล่นเล่นละครดีวันดีคืนโดยเฉพาะตรงนี้ใช่ตัวเขาเลยก็อย่างลูกไม่ห่วงบอกแล้วบอกห่วงเมียนี่แหละ
อ๋อถนัดครับ ถนัดก็ได้ฮะถนัดสิครับฮ่าฮ่าอย่างนี้
เบนซ์น่ะไม่ถนัด
กับ จะตัดผมอะไรไม่รู้ครับแต่อย่าใส่ส้นสูงกับผมในเรื่องนี้แล้วกันฮะ ผมด้วยงานหลักผมผมเดินแบบสูงร้อยแปดสิบอยู่แล้วผมก็เลยแบบว่าต้องขอพี่เบนซ์ไว้ว่าพี่ขอร้องแล้วกันอย่าใส่ส้นสูง
นี่ไงโอเคนะ
นี่ขนาดไม่ใส่ส้นสูงนะพี่แพนลงไปข้างล่างสินี่ขนาดไม่ใส่นะเนี่ย
ก็เท่ากันนะ
โดยฮะเท่ากันฮะ
เฮ้ยพี่เตี้ยกว่า
รับประกันความฮาครับกับละครเรื่องนี้เอ่อเจออาต้อยเข้าไปคนเดียวผมว่าก็น่าจะฮากัน
ใช่
มากมาย
เห็นทัพนักแสดงเยอะแยะแบบนี้นี่รับรองสนุกแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะอาต้อยเศรษฐา
ใช่ครับ
ถนัดมากแนวเนี้ยเนี่ยตัวเองตัวเองก็เหมือนกันนะเล่นเป็นตัวเองเลยนะเรื่องเนี้ย
ฮา ผมนะครับผมไอเรื่องเอ่อบทเรียบร้อยเรียบร้อยผมถนัดจริงๆรักความยุติธรรมแบบไม่ลอกแรกเนี่ยผมไม่ลอกแรกเลยผมเป็นคนเรียบร้อยมากมายฮะ
เออ ไม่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 พี่ไม่ได้พูดเรื่องเรียบร้อยเลยพี่พูดถึงความกระล่อนความกวนประสาทความชั่วร้ายความแบบไม่ดีในตัว
พอแล้วพี่พี่เอาความจริงมาพูดกันเป็นงั้นไปนะฮะเดี๋ยวเราพักนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปพาเราบรรดาแฟนๆสีสันบันเทิงนะครับไปชมเบื้องหลังไซโศกของพี่แหม่มทิติมากันครับ
เอา ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะว่ามีการเปิดศึกกลางกองถ่ายด้วยนะคะ
ศึกอะไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อุ้ยเสียดายจังเลยค่ะหมดเวลาลงแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพอเปิดกล้องเรื่องสะใภ้เจ้าสัวนะคะสีสันบันเทิงกับเบนซ์เนี่ยจะพาไปชมความฮาของอีตานี่กัน
นั่นน่ะสิครับ ครับผมแต่ตอนนี้นะครับ <laughs> อิตานีต้องไปก่อนแล้วครับเพราะว่าพี่ปอทฤษฎีกับพี่บอยปกรณ์รออยู่ครับในหัวใจสองภาคครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รีบไปไหนเรียบไปไหน
ไปคุยข้างหลังไง
ไปไป